กู้เงินด่วนภายใน 10 นาที ต้องการกู้ยอดไม่เยอะ สมัครผ่านแอป จะมีสินเชื่อไหนบ้างตามมาดูกันค่ะ THANYARAT CHAD-HAI สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะมาแนะนำ3สินเชื่อสมัครผ่านแอป รู้ผลภายใน 10 นาที อนุมัติเงินโอนเข้าบัญชีทันทีค่ะ จาก 3 สถาบัน ไปดูสินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่ออัพเงินด่วนจากธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2565 เป็นสินเชื่อเงินด่วน อนุมัติไวภายใน 10 นาที สมัครผ่านแอป SCB Easy ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปสมัครสินเชื่ออัพเงินด่วน เรามาดูรายละเอียดกันสักนิดค่ะ สินเชื่ออัพเงินด่วนและสินเชื่อบริการยืมเงินอัพเป็นสินเชื่อในกลุ่มประเภทเดียวกันค่ะ ดังนั้นหากท่านได้สินเชื่อบริการยืมเงินอัพแล้ว ท่านจะไม่สามารถยื่นกู้สินเชื่ออัพเงินด่วนได้ค่ะ และความยากของสินเชื่ออัพเงินด่วนนี้นะคะ ก็มีหลักเกณฑ์เดียวกันกับบริการยืมเงินอัพค่ะ คือท่านจะต้องได้รับคำเชิญก่อน ท่านจึงจะสามารถสมัครได้ค่ะสำหรับคำเชิญนี้นะคะ ท่านสามารถเข้าไปเช็คได้ที่แอป SCB Easy หรือข้อความจะถูกส่งมายัง LINE SCB Connect ค่ะ สินเชื่ออัพเงินด่วน ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 100,000 บาท ด้วยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.75% ต่อเดือน หรือไม่เกิน 33% ต่อปีจ่ายแบบลดต้นลดดอกค่ะสำหรับระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 36 เดือน ไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ สามารถกู้ได้ทุกอาชีพค่ะ เป็นบุคคลธรรมดา อายุ 20-60 ปี และที่สำคัญนะคะ ท่านจะต้องได้รับคำเชิญก่อน ท่านจึงจะสามารถสมัครได้ค่ะ ไม่ใช้เอกสารแสดงรายได้ ไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน รอผลอนุมัติภายใน 10 นาทีค่ะ อนุมัติปั๊บ เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีผ่านแอป SCB Easy ทันทีค่ะ ท่านสามารถสมัครสินเชื่อนี้ผ่านแอป SCB Easy ได้ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูสินเชื่อ First Choice Snap Cash จากกรุงศรี First Choice กันบ้างค่ะ เป็นสินเชื่อดิจิทัล สมัครผ่านแอป YouChoose สมัครผ่านง่าย ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรค่ะ รู้ผลภายใน 5 นาที ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 10,000 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ไม่เกิน 25% ต่อปี สำหรับระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 12 เดือนค่ะ ไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน รู้ผลอนุมัติภายใน 5 นาทีค่ะ อนุมัติเงินจะโอนเข้าบัญชีทันที สำหรับบัญชีรับเงินกู้นะคะ ท่านสามารถใช้ได้ทุกธนาคารค่ะ หรืออาจจะใช้พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของท่านก็ได้ค่ะ และท่านสามารถสมัครสินเชื่อ Snapcash นี้ ผ่านได้แอป YouChoose สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูสินเชื่อ Rabbit Cash กันบ้างค่ะ เพิ่งเปิดตัวให้ลูกค้าใหม่สมัครได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ มีหลายท่านนะคะที่สามารถกู้ได้ และหลายท่านที่ไม่สามารถกู้ผ่านได้ค่ะ หากท่านกู้ไม่ผ่านนะคะ ท่านจะต้องรอไปอีก 3 เดือนท่านจึงจะสามารถสมัครได้อีกครั้งค่ะ สินเชื่อ Rabbit Cash มี 2 วงเงินให้ท่านเลือกด้วยกันค่ะ 1. สินเชื่อหมุนเวียน ให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 33% ต่อปีค่ะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 2% ของเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย ท่านสามารถเบิกถอนได้ตามใจค่ะ ภายใต้วงเงินที่ได้รับ วงเงินท่านจะถูกกลับคืนมา เมื่อท่านจ่ายวงเงินคืนค่ะ ท่านสามารถใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญา 5 ปีค่ะ 2. สินเชื่อผ่อนชำระ คือเงินก้อนพร้อมใช้ค่ะ ให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท สำหรับระยะการผ่อนชำระนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 6 เดือน สูงสุดอยู่ที่ 36 เดือนค่ะ ด้วยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 33% ต่อปี จ่ายแบบลดต้นลดดอก สำหรับคุณสมบัตินะคะ สัญชาติไทย อายุ 20-65 ปี ท่านจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปค่ะ สำหรับเอกสารเตรียมไว้ในการสมัครมีดังนี้ค่ะ ท่านจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง statement ย้อนหลัง 6 เดือน ท่านสามารถยื่นได้มากกว่า 1 ธนาคารนะคะ และแอปพลิเคชันนะคะ สามารถรองรับไฟล์ได้ถึง 9 ธนาคารด้วยกันค่ะ สำหรับเอกสารเพิ่มโอกาสได้รับการอนุมัติสินเชื่อมากยิ่งขึ้น มีดังนี้ค่ะ บิลค่าน้ำ บิลค่าไฟ หรือบิลค่าโทรศัพท์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร statement หรือบิลสาธารณูปโภคนะคะ จะต้องเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลกู้เงินด่วน 3 สินเชื่อ 3 สถาบันการเงินค่ะ สำหรับท่านใดต้องการกู้เงินด่วน กู้ง่ายผ่านแอป อนุมัติไวภายใน 10 นาที สำหรับท่านใดสนใจนะคะ THANYARAT จะวางลิงก์ไว้ ให้ท่านศึกษาก่อนทำการสมัครสินเชื่อค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ